เดี๋ยวตอนหาเสียงเดี๋ยวไอ้พวกนี้ตอนหาเสียงครับ อีกไม่นานเขายุบสภาเนี่ยตอนหาเสียงแล้วก็ เอาอย่าไปเครียดเรื่องการเมืองครับจริงๆครับ ผมว่า ต้องประกาศให้จุดธูปแช่ง นักการเมืองชั่วทุจริตคอร์รัปชัน ให้ตุยนี่นะ <laughs> ผมว่ามันก็ลำบากเหมือนกัน นะครับ บ้านเมืองเราเป็นงี้ไง เดี๋ยวนี้ลำบากฮะ มันไม่เห็นใจเราแล้วครับ มันก็จ้องจะเอาเงินอย่างเดียวเพื่อจะไปซื้อเสียงต่อ กติกาแต่ผมว่า มันน่าจะแก้กฎ เลือกตั้งนะ ให้ซื้อกันให้สะใจเลยให้เต็มที่เอาเงินมาประมูลกันเลย <laughs> ชาวบ้านจะได้เวลามีเลือกตั้งเนี่ยวันที่11จะเลือกสมาชิกสภาเทศบาลใช่ไหม กฎหมายออกมาเลยว่าให้ซื้อเสียงได้ประมูลเลยผมจะถามเลยเอ้าจะให้เลือกคุณให้เท่าไหร่ ไอ้นั่นบอก500ไอ้นั่นบอก 1,000 ไอ้นี่ 2,000 ประมูลกันเลยนะครับ อันนะอำนาจจะอยู่กับเรามึงแก้หน่อยสิ กฎเลือกตั้งอ่ะ นะครับกกต.แก้เลยนะครับ ให้ซื้อกันอิสระเลยเพราะเขาซื้อกันทั่วบ้านทั่วเมืองคุณก็จับเพี้ยอะไรกับเขาไม่ได้เลย นะครับนี่ให้แก้เลยนะครับเบอร์ไหนมาเบอร์ 1มาบอกให้500เบอร์2ให้ 1,000 เบอร์3ให้ 3,000 เบอร์4ให้ 4,000 เบอร์5ให้ 5,000 ผมเลือกเบอร์5โว้ย นะครับ มันไอเขาเรียก กฎหมาย ปิ้งปลาประชดแมว <laughs> มันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้ไงพอมันแก้ไม่ได้ก็เอาไอ้เหี้ยแม่งแก้กฎหมายให้เป็น ซื้อเสียงได้โดยชอบเลย เหมือนกับเรื่องยาเสพติดเนี่ยปราบไม่ได้สักทีปราบไม่ได้สักทีก็ให้อย.ผลิตยาบ้าไปเลย แจกไปเลยนะครับแจกไปเลย ให้อนามัยแจกไปเลยใครป่วยใครติดยาเสพติดมา เนี่ย คุณว่าไปเลยเอาจะเอาไปวันละ20 เม็ด30 เม็ดเอาไปสูบและไอ้พวกนี้ก็ปล่อยให้แม่นตุยไป นะครับ มันประมาณติดจริงๆประมาณ2 ล้านคน